นุกเนี่ยอีกแล้ว
ยัง
คอมข่อยค้างว่ะ
เนี่ย
คอมค้างมัน
มันสิดังบ่วะน้อง
อะไร
บอกหมายถึงหรือมันสิดังบ่วะมันเป็นจังซี่
เพลงไอ้สีดังเนาะ
แม่ฮะ
ฮะ <laughs> มันสีดังวะ
คือมีข่าวดีจะมาบอกเพลงนี้อัดเสียงจริงกับน้องแซกวันนี้ได้ดนตรีจริงมาแล้วเนาะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่ดนตรี master เลยนี่ balance เฉยๆยังไม่
เอาเหรอ
mix อะไรเลย
อ๋อเป็น balance ที่ส่งมาให้เราฟัง
ส่งมา
ไปเราอัด
เอามาอัดนี่เลย ใช่แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
แล้วคิดว่า อัดวันนี้เสร็จปั๊บก็จะส่ง mix ดนตรี mix เสียง
ใช่พรุ่งนี้
mix ดนตรี mix เสียงปั๊บ
ครับ
วันที่9 10 11 12 13ที่เราจะไปทำบุญอยู่นั่น คือเขาจะไปถ่าย MV อยู่นู่นเลย ไม่เชิง MV เป็นถ่าย sync เฉยๆก็ไปทำบุญด้วยไปถ่ายด้วยเพลงนี้
จะถ่ายซิงเฉยๆแล้วก็ว่าไอ้ที่ไทยก็เป็นกีตาร์คอยโคตรงงเลย
กระทายคือกีตาร์ถือกีตาร์นี่ล่ะ
โป้งบ่
บ่รู้ว่า
<laughs> บ่อาจารย์อูว่าเพลงมันสิบ่ให้ปานใดว่าซั่นล่ะว่าแต่ว่ากีตาร์โปร่งมันกับเพลงมันบ่คือฮักเด้เด้ฮักเด้อีสาน
แล้วเราให้ใส่กีตาร์หยังไฟบ่
ต้องกีตาร์ไฟหยังสินะสำหรับข่อยเด้
สไตล์กูเนาะได้เอากีตาร์ไฟไอ้แกะคอร์ดแป๊บเดียว
โอ้ สไตล์เจ้ากีตาร์โปร่งเนาะ มากับกีตาร์โปร่ง
เพราะถ้ามันเป็นเพลงแบบนี้มันก็ต้องกีตาร์ไฟอะเนาะปึ๊บแต่ว่าไอ้โซโล่บ่เปลี่ยนบาดนี่
แม่น อ่ะบ่ต้องสโลว์ถือเพิ่นซิ่งซื่อๆไหม
จริงซื่อ
ซิ่งวงบ่ซิ่งวงบ่นี่
แล้วก็อันนี้สไตล์คือเพลงนี้อยากจะบอกว่า
โอ้ production ใหญ่มากเลยนะ
มี3คนน้อง
บ่
3คนแล้วก็มีอันกล้องไอ้
กล้องไทยกล้องใหญ่เลยแอรี่
ซัมซุงของไอ้แต้ม
โอ้ ครับสู
<laughs> กล้องซัมซุงโทรศัพท์ซัมซุง
เอาไฟอันรู้น้องเอาไฟอันทุบหมูไปน้ำในเด้อ ไฟทุบ
บ่แม่นดิ
ผมไฟทุบหมูป่ะ
ไฟฉาย
ไฟจ่าย
ราคาบาทนี่เสียไฟฉายตรง
โอ้ ไฟจ่ายบ่
คือเพลงนี้อยากจะบอกว่าพี่สิงห์ก็
ผู้ลงทุนเยอะนะ
ถามว่าอยากได้อะไร
พี่ก็เลยบอกเลยว่าอยากได้
เบิดไป3แล้ว
อยาก <laughs> กวางไอ้เบิร์ดไปตั้ง300,000เลยดิซ้ำนี่
3,000แล้วตอนนี้
โอ้โอ้ตาม
ไม่เพลงนี้ก็พี่สิงห์ก็ถามแหละว่าจะเอายังไงก็จริงๆอ่ะวางคุยกับปายไป2คนคุยเล่นๆไปว่าปายกันเพลงนี้เขาได้ไปทายอยู่อันนั่นก็คือสิดีเนาะไปทำบุญบอกไปทายบ่
โอ้มีพี่ไปซิงน้ำบ่
ไม่
อ๋อ
ได้สิงด้วยคือ ก็คุยพี่คุยกับปาย
เป็น อาจจะเป็น short film ที่พี่ไปเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้พี่ไม่รู้ไงเพราะมันเป็นแค่ซิงเฉยๆก็อาจจะมีปายหรืออาจจะไม่มีปาย
อ๋อ ไม่ใช่ซิง อืม
ก็มันก็ไม่ได้สำคัญหรอกว่ามีปายไม่ได้มีปายไม่แต่หมายถึง
อืม
มีปายหรือไม่มีปายหรือไม่มีปายมันไม่ได้สำคัญเพราะว่ามันสำคัญที่ปายเขาเป็นเบื้องหลังของเพลงนี้ด้วยนะ
จริงเหรอ
คือเขาช่วยพี่ออกแบบนะเพลงเนี้ย
จริง
จริงๆ
ออกแบบแต่งเพลงนี่บ่ออกแบบการทำเพลง
ออกแบบที่จะทำคือที่จริงๆอ่ะคิดกับปาย
อ๋อไม่มีคำหนึ่งที่ผมอยากพูดกับพี่ จริงๆพี่ไป
เดี๋ยวไอ้กันดัง
โอ้เดี๋ยวโอ้ อย่า
ที่พี่บอกว่าเพลงเนี้ย มีปายหรือไม่มีปายมันไม่ได้สำคัญมากกว่าไอ้ที่พี่บอกว่าเพลงนี้
พี่จะบอกผมว่ามีพี่ปายหรือไม่มีพี่ปายเล่นไม่ได้สำคัญมากกว่าที่พี่ปายอยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังใช่
อ๋อ
เพราะเพลงเนี้ยปายเขาพี่กับปายคิดกันมาแล้วว่าเอออยากจะมีโดรนถ่ายปายเสนอเอ้ยอยากให้มีโดรนถ่ายเพราะมันยังไม่เคยมี
ไม่จริงๆ เพลงนี้ได้ข่าวพี่นุ๊กจะอันนี้ด้วยนะ จะเป็นโดดหอโดดผาอะไรสักอย่างไทย
มึงเป็นบ้าที่แจ็ค
เอาไม่ใช่เหรอ
มึงเป็นบ้าที่ ไม่ก็นั่นแหละปายก็ช่วยคิดเพลงนี้
ปายเต็มวงอะ
ใช่
ไม่จริง ๆ ผมบอกทุกคนนะครับว่า พี่ปายจะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายนะมันไม่ได้สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่า พี่ปายพาพี่นุ๊กไปถ่ายที่น่าน
เขาก็เป็นคนคิดด้วยนะ
แต่พี่ผมคิดว่าพี่ปายต้องมี short film อยู่แล้วแหละ
ก็ต้องดูก่อน
ตรงนี้นะ
ว่าเขาจะมาเล่นให้เราหรือเปล่าค่าตัวเขา800,000น่ะ
ค่าตัวพี่ปายน่ะนะ
ไม่หรอก เข้าไม่เข้าก็อยู่นั่นแหละ
อยู่ในใจตลอด
อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมออยู่แล้วแหละพี่คนนี้เนาะ
ไม่เขาว่าเขากันยากไอ้กับว่ายากหรอกเขาได้เบิร์ดว่าเขาได้
แล้วสรุป
เขาครับ
ที่จริงแล้วพี่ก็พี่นุกกับพี่ไปนี่เขาว่าเขา
กับบางเทีก็เขาแน่ว่าเขาแน่อยู่ที่เป็นบางมือ
แต่บางมือกับเขา
บางมือกับเขา
บางมือกับว่าเขา
บางมือกับว่าเขา
แต่ส่วนมากนี่สิเขา
ต้องใช่ไอ้ลื่นๆอ่ะ
โอ้ลื่นๆเลยวะ
บอกหมายถึงคุยกันต้องคุยกันลื่นๆ
แม่นต้องคุยกันลื่นๆนะถ้างั้นไม่
ว่าอย่างไม่แซ่
เอา
อันนี้ได้ปะนี่
โอ้ยก็ต้องได้แล้วเนาะ
นี่คือไมค์ที่พี่เป้หมวกขาวซื้อให้นะครับ วันนี้
ใช่เราจะ
แซกก็เลยเสนอว่าเราเอาไมค์มาอัดไหม
ลองดูไหม
อัดได้ก็อัด อัดไม่ได้ก็อัด
ต้องได้ละเพลงก็เพลงจะ100 ล้านนะครับทุกคน
อ่ะลองดู
นะลองดู
ตัวลองใส่ไปมึงเบิ่งไปนี่
ผมกันล่องนี่ผมถ่ายนี่คือผมบอกตรงๆเลยบ่ข่อยว่ากล้าปิดไลฟ์
เป็นยัง
คนเบิ่งข่อยหลายเขาก็อยากให้เขาพอเจ้าก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับผม
แอนดิวมาแอนดิวน้อง พี่กำลังจะอัดเพลงแล้วน้อง
แอนดิวบอกย้ำไปคำนั้นให้ได้เด้อ
คำใด
ดื่มจะได้จังใดในเมื่อหัวใจยัง
มึงเห็นกูเป็นไหมไทยป่ะนี่
แอนดิวอยากมาให้มาอาบน้ำน้อง
อันผู้แอนดิวกับที่ให้ย้ำคำนั้นบัดผู้ไอ้สิงห์ก็โอ้ยไอ้พ่อมาคำนี้น้องไอ้กูเสือไผ่น้อง
เอ้ามือนี้ไอ้สิงสิมาคุมน้ำได้ข่าวเอา
ก็
สมมติไอ้อัดอยู่ปั๊บนี่ไอ้อัดอยู่แล้วคุมไอ้สิงครับท่อนนี้ผ่านว่าไอ้อันท่อนนี้ผ่านป่ะครับไอ้สิงไอ้นุกรอดไปแล้วครับ
มักโตมักปะล่ะ
โอ้ผมมักอยู่ดิผมถามผมผมก็มักอยู่ดิ อันอ้ายว่าผ่านบ่ผมสิได้แบบ edit สิได้ตัดนะ
เอาใจดูให้ลองแอบฟังไหม
อันนี้อ้ายนี่ท่อนนี้ท่อนนี้มันต้องเป็นจั่งซี้มันต้องไล่นี่
เฮ้ย
อ้ายว่าจั่งใดครับอ้ายสิงห์ว่าจั่งใดครับมัน
เดี๋ยวไอ้หาในชาร์จแบตก่อน เนี่ยสไตล์เรา บ่ได้ฟังแค่เทียไอ้จริง <coughs> นั่นแหละก็ฝากด้วยนะครับผลงานเพลงนี้ก็จริงๆแล้วมันพิเศษตรงที่ว่า <coughs> ปายเขาช่วยผมคิดด้วย
ใช่
เพลงนี้ก็
คุณวิโรจน์
ออกแบบอะปายออกแบบว่าอยากจะให้มีโดรนนะมีโดรนบนเนี้ยมันเท่เลยมันยังไม่เคยมีใครทำนะอย่างแล้วมันเท่ยางออกจากบ้านนี่ยังสินะ
อันนี้จะโอ้จะคือจะทำเป็นห้องน้ำแล้วก็เปิดประทุนแล้วโดรนบินจากห้องน้ำขึ้นมา
เห็นดากไอขี่อยู่ที่
เออแม่น
ตุ้ย
<laughs> ก็สิได้อยู่แล้วจังซั่นเนาะ
นั่นแหละนะครับก็
อ๋อ
รอดูรอดู
ฝากด้วยวันที่8นี้เรามีนะ
วันที่8คอนเสิร์ต เต็มแล้วด้วย
หมายถึงเต็มวง
บัตรเต็ม
บัตรนั่งหน้างาน
แม่น
เต็ม บัตรไลฟ์ก็เต็ม
บัตรอะไรไม่มั่นใจพี่ไม่รู้ว่าอันไหนมันเต็ม
ได้ข่าวบัตรไลฟ์
ได้ข่าวมา
บัตรไลฟ์ขายได้เท่าไหร่นะพี่
บัตร
ตอนนี้กี่บัตรแล้วขายได้กี่บัตร
โอ้นี่
ป๊าดเดี๋ยวขายได้5,000บัตรแล้วเหรอตอนนี้
ห้ายังไม่ถึง5
5 บัตรเลยเหรอ
บัตร
โอ้บัตร
บ่ได้ปะแจ็ค
โอเค
อะไรฝากด้วยฝากด้วยนะครับ
เท่าใดนอบัตรอะไรเท่าใดนอ
แต่พี่ไม่รู้เหมือนกัน
ผมกับยังไม่รู้เหมือนกัน
นะครับก็อาจจะเป็นเดี๋ยวลองคุยเดี๋ยวจะลองปรึกษาพี่สิงห์และปายดูว่าถ้านุกยืนร้อง
เดี๋ยววันที่8
ปายอาจจะยืนวนไงเดินวนเหมือนใน TikTok ปายที่นุกเดินวนไปอ่ะแต่นุกเป็นคนร้องภาพของเธอยังวนเนี่ยแต่ปายเดินวนเงี้ย แล้วก็โดรนบิน
สิแบบก็จะแบบว่าแฟนเดินวนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะแล้วก็
นั่นแหละ แต่จริงๆแล้วจะเล่นหรือไม่เล่นปายเขาก็ไม่ส่วนอ่ะกับเพลงเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ซอยคิดอ่ะ
แม่นที่สุดเลย
แม่น
แม่นมากแม่นแม่นแม่นโอเคผม
ไป
ให้พี่นุกปิดไลฟ์ให้ผมหน่อยเหมือนเดิม
อ่ะ
ปิดไลฟ์ให้ผมหน่อยนะโอ้บ่แม่นว่าได้ปิดไลฟ์จังจัน
โอเคโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากด้วยผลงานเพลงวนเวียนวนเวียนนะครับฝากด้วย
ลืมไปจังได
เนี่ยที่แรกก็มีหลายหลายชื่ออยู่ก็เลยเปลี่ยนเป็นวนเวียนแทน
<laughs> วนเวียนติดอยู่ในวังวนนั่นนะ
นะครับ ใช่
ใช่
ก็มีเห็นพี่ FC เล่นเยอะแล้วก็คนที่เป็นวัยรุ่นมาเล่นด้วยก็เลยพี่สิงห์เราลองทำไหมอะไรเงี้ยฝากด้วย
ผมไม่คาดคิดเลยปล่อยวันเดียวคนเล่นโอ้15,000
หลายครับหลายครับนั่นแหละก็ฝากน้ำด้วยครับผมใกล้จะได้ไปถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวมันนี้อัดเสียงจริง
ได้ข่าวปล่อยเดือนนี้เหรอได้ข่าว
ยังไม่รู้สิแต่ว่าก็น่าจะเดือนนี้แหละ
เหรอ ได้ข่าวแว่วๆนะปล่อยเดือนนี้นะ
น่าจะเดือนนี้แหละ
อีกแล้วเหรอโอ้พี่นุกเดือนละเพลงนะทุกคนฝากด้วยนะไอเพลงนั้นเขาเด็กโคเวอร์อักพังพี่กับเพลงอันนั้น
หา cover สิปล่อยเดือนละ4เพลงก็ได้ตัว
ยังไม่ได้เพลงนั้นดิ
เพลงไหน อ้ายอดิน
แม่น
คอฟเวอร์อ้ายอดิน
อ้ายอัดไป
บ่ทันอัด อัดแต่ไกด์ไว้ซื่
อ คันยังมีแรงกะจั่งอัด
ได้ ได้นะ
โอเค
โอเคครับ นุกปิดเลย แบนนุก บ่กล้าปิด มึงปิดโลด
เป็นหยังไง
เขาสิแบนกู
แบนเฮ็ดหยัง
นุกปิดเลย แบนนุกว่าซั่น ฮะ แซงปิดโลดเอา
เอ้า เจ้ายอมกับ